สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของ เครื่องสำอางนะครับ ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าทั้งหลายนะครับที่ คุณผู้หญิงชอบใช้กันนะครับทีนี้ผมก็ไปเจอเป็นเซตนี้มานะครับ เลยจะเอามาแกะให้ดู แต่คงไม่ได้จะใช้หรอกแต่เห็นว่ายอดขายเขาดีมากนะครับในแอปยอดนิยมเราเนี่ยแหละ โดยเฉพาะไอ้สบู่เต้าหู้ตัวเนี้ย สบู่เต้าหู้นะเขาก็มาในถุงแบบนี้เลยนะ แล้วมันมาเป็นแพ็ค คู่กับเจ้าครีม เนี่ยชาร์มิ่งเนี่ยตัวเนี้ย มันมาพร้อมกันคือเขาซื้อตัวเนี้ยครีมชาร์มิ่งแล้วเขาแถมไอ้สบู่เต้าหู้ไอ้สบู่เต้าหู้ตัวนี้เดี๋ยวจะแกะให้ดู ไอ้สบู่เต้าหู้ตัวนี้มันเจ็ดสิบกรัม ก็ใช้ทำความสะอาดผิวหน้าทั่วไปเนี่ยแหละ อันนี้ก็เป็นของบริษัทชาร์มิ่ง บายหมิวอะไรสักอย่างเนี่ย บริษัทอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ เป็น care cream ใช้บำรุงผิวหน้าครับก็ทาเช้าเย็นก็แปลว่ามันก็น่าจะทาได้เลย เดี๋ยวแกะให้ดู อันนี้ขนาดสิบกรัมนะครับที่อยู่ในมือผมนี่ สิบกรัม แต่ผมแกะอะไรไม่ค่อยจะถนอมมันก็เลยขาดขาดแบบนี้ นี่นี่ หน่อยเดียว ส่วนลิงก์สั่งซื้อก็เดี๋ยวแปะเอาไว้ให้ มาแกะสไตล์นี้เลยเครื่องสำอาง แน่ นี่นิดเดียวเดี๋ยวลองดมๆหน่อย หอมอีกแล้วอ่ะ อะไรใช้ของเขาหมด นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ก็ นะครับ แค่ครีมก็คือทาได้เรื่อยๆนะแต่ส่วนใหญ่ก็ทาทาเช้าเย็นใช่ไหมล่ะเพื่อบำรุงผิวหน้า ส่วนในเรื่อง การรีวิวผมคงทำมากกว่านี้ไม่ได้อะนะ เดี๋ยวพยายามอ่านให้ฟังแล้วกัน ก็เป็น Beautiful Care Cream ชาร์มิ่ง by หมิว คำเตือนก็ห้ามใช้ในเด็กที่อายุต่ำกว่าสามปีแล้วก็ เก็บในที่อุณหภูมิไม่เกินสามสิบองศาให้เก็บที่ร้อนนั่นแหละ ก็สิบกรัม เขาก็จะมาเป็นเซตแบบเนี้ย ทีนี้ก็มาดูไอ้สบู่เต้าหู้ชอบชอบถุงเขาเนี่ย ถุงก็มาของเงินด้วยเขาใส่มาอย่างนี้นะครับ ส่วนเจ้าสบู่เต้าหู้คือเจ็ดสิบกรัมนะครับเขาก็เขียนไว้ที่กล่องว่าเพิ่มปริมาณเลย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าก็คือล้างหน้าของให้หน้านุ่มนะเพราะว่ามัน มีสารสกัดจากโปรตีนน้ำนมถั่วเหลือง อ่าใช่ ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวกระจ่างใส มาแกะดูข้างในดีกว่า ผมก็คงไม่ได้เทสหรอกนะ แต่ช่วงนี้มันมีอะไรที่ มันหลุดมาในมือผม ผมก็จะหยิบเอามาดูอ่ะ อยากรู้ นะครับ นี่นี่ ก็จะมาเป็นถุงแบบนี้ เนี่ยคือเจ็ดสิบกรัม เดี๋ยวฉีกให้ดู โลโก้เดียวกันเลยกับของชาร์มิงเมื่อกี้ ก็คือเขาแถมมาเขาก็ต้องเป็นบริษัทเดียวกันนั่นแหละนะ นี่ก็จะเป็นก้อนขนาดนี้ แล้วผมรู้ละ ไอ้ถุงเมื่อกี้นะ คือเขาคงเอาไว้ให้เราใส่ไว้ในถุงแล้วก็ไปใช้ในห้องน้ำเลยนะครับ แบบนี้ นะ ใช่ไหมล่ะ ถ้าสาวๆรู้ก็บอกด้วยแล้วกัน ใช่ไหมเอาอย่างเงี้ยแล้วเขาใช้ในห้องน้ำทั้งถุงอย่างเงี้ยเขาคงไม่ได้ใส่มาสวยๆเฉยๆหรอก เออเออรู้แล้วคุ้นๆเพราะเห็นในห้องน้ำก็จะมีเป็นลักษณะเป็นถุงแบบเนี้ย ใส่สบู่เต้าหู้เอาไว้ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ เอาไปไว้ในห้องน้ำตรงที่วางสบู่ อ๋อเก็ตละเก็ตละ นึกว่าทำเป็นแพ็กเกจมาสวยๆ หอมนะครับเขาจะเห็นเขากำลังฮิตกันโอเคเดี๋ยวเอากลับไปคืน เจ้าของครับให้เขาเอาไปใช้ครับ เขาอยากสวย ก็น่าจะสวยอยู่หรอก อืม นี่ครับ ก็เป็นเรื่องของอ่าให้ดูบรรจุภัณฑ์อีกทีให้ดูกล่องก่อน ประมาณนี้เลย ก็มากับเนี่ยอันนี้สิบกรัม โอเคครับ เรื่องเล่าสำหรับวันนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้ สรุปไอ้เจ้าถุงเนี่ย เอาไว้ใส่สบู่ไว้ในห้องน้ำ บ๊ายบาย สวัสดีครับ